เฮ้ยว่าไงเพื่อนบักคำน้อย โยแล้วทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มี mod มารีวิวกันเช่นเคยนะครับเป็น mod หนึ่งจุดแปด อีกอันหนึ่งกันแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับ mod ป๊อปคอร์น mod นั่นเองนะครับแล้วก็ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาผมขอประกาศนิดนึงนะครับคือเรื่องของ restream นะครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมขอหยุดไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับไม่แน่ใจว่าจะกลับไปใช้ MyLife หรือเปล่านะครับหรือจะใช้ YouTube อะไรนี้นะครับหรือว่าอาจจะใช้อย่างอื่นนะครับก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook ของผมที่อยู่ใต้คลิปนะครับแนะนำว่าเฟซส่วนตัวนะครับเพราะเพจผมไม่ได้ใช้นั่นเองนะครับ มาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับมาอย่างแรกที่เราจะต้องเริ่มต้นด้วยนะครับก็คืออีต้นนี้นะครับไอ้ต้นหญ้าต้นหนึ่งนะครับที่คือมันที่จริงมันชื่อว่า corn ไอ้นี่มาผมพิมพ์ดีกว่านะครับมันคือ corn plant นั่นเองนะครับซึ่งสามารถเจอได้แบบสุ่มๆในโลกนี้ไอ้พวกพื้นหญ้าแบบเนี้ยคุณสามารถมีโอกาสเจอไอ้ต้นนี้ได้นะครับพอคุณขุดออกมามาผมเก็บหมดส่วนนิดนึงพอคุณขุดออกมานะครับคุณก็จะได้ corn หรือว่าข้าวโพดเข้ามาในตัวนั่นเองนะครับอันนี้คือวิธีการหาข้าวโพดนะครับเข้าแบบเข้าหาข้าวโพดเข้าตัวนะครับแล้วก็มันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือมี biome ของไอตัวป๊อปคอร์น biome นั่นเองนะครับอย่างไอไอป๊อปคอร์นบล็อกอันเนี้ยคือคุณสามารถเจอได้ที่ biome ของไอตัวไอตัวอะไรตัว biome ของป๊อปคอร์นได้เท่านั้นนะครับซึ่งมันพูดไงดีผมคือไม่แน่ใจว่าจะเป็นกับทุกคนหรือเปล่านะครับแต่ผมเจอ biome นี้มันอยู่กลางทะเลทรายครับเนี่ย <laughs> มันคือมาเจอแบบบินไปบินมาแล้วก็ดูว่าเอ้ยทำไมสีตรงนี้มันขาวๆจั๊วๆไปหน่อยแบบพอลงมาก็บอกอ้าวนี่มันไม่ใช่แบบไม่ใช่บล็อกทรายนี่หว่าแบบมันคล้ายมันคล้ายบล็อกทรายมากจนผมมองแทบไม่ออกเลยครับคือเอาง่ายๆว่าผมเจอใกล้ทรายแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเจอแบบนี้ไปตลอดหรือเปล่าว่ามันจะแบบแบบเป็น biome ติดกับไอ้ทะเลทรายนั่นเองนะครับอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียของ mod นี้ด้วยนะครับ <laughs> คือใครใครที่ตาไม่ค่อยดีนี่คือมองไม่เห็นจริงๆนะครับแยกความแตกต่างไม่ได้เลยนะมาเดี๋ยวเราเข้าเนื้อหากันต่อนะครับก็คือ butter นะครับอันนี้คือเนยนะครับครับโดยใช้แค่นมถังเดียวนะครับในการสร้างอันนี้เหมือนกัน <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับก็ต่อไปมาคุยเรื่องของม็อบกันก่อนนะครับมีม็อบสองประเภทนะครับม็อบแรกก็คือ Popcorner นะครับอันนี้คือคุณสามารถเจอได้แบบเป็นคือมันจะเป็นม็อบแบบเจอทั่วโลกคือเจอได้ทั่วไปมากนะครับคือเอาง่ายๆว่าเจอเจอแบบสมมติว่าผมเดินบนแบบ biome หญ้าเนี่ยผมก็จะเจอไอ้ตัวนี้นั่นเองนะครับมีเลือดทั้งหมดสิบสองนะครับแต่ว่าใน patch อย่างไอเวอร์ชันที่แล้วนะครับมันจะมีการโอกาสที่จะ drop ตัวของป๊อปคอร์นนี้แต่รู้สึกว่าอันนี้จะไม่มีโอกาสแล้วนะครับหลังจากผมฆ่ามา หลายหลายหลายสิบแล้วครับ เกือบร้อยหนึ่งแล้ว ก็ยังไม่ได้ป๊อปคอร์น drop มาสักอันเลยนะครับ เหมือน patch นี้เขาจะแก้กันไปแล้วนะครับ มาต่อไปอีกอันนึงครับ คือ popcorner อีกอันหนึ่งที่อยู่ใน biome นี้นะครับ คือเอาง่ายๆว่าอยู่ใน biome ของป๊อปคอร์นนั่นเองนะครับจะมีเลือดแค่ห้านะครับ แล้วก็คุณสมบัติเหมือนกันฮะ เนี่ย แต่ว่าก็ไม่ drop ไอตัวป๊อปคอร์นเหมือนกันนะครับ เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากครับ อยากให้มันกลับมา drop เหมือนเดิมนะ มา เดี๋ยวเรามาเข้าตัวประเด็นต่อไปนะครับ ก็คือเรื่องของแร่ที่คุณสามารถขุดเจอได้ก็คือ salt ore นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเกลือแร่เกลือนั่นเองนะครับ มาวิธีการได้เกลือก็แค่เอาแร่เกลือไปเผาในการทำเกลือเฉยๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของป๊อปคอร์นนะครับ อันนี้เข้าเรื่องของของกินกันแล้ว มาป๊อปคอร์นปกตินะครับ คุณสามารถสร้างได้โดยการใช้ป๊อปคอร์นบล็อก เอาคือเอาไปใส่ในโต๊ะ craft แล้วก็ออกมาเป็นป๊อปคอร์นแบบนี้เลยก็ได้นะครับ หรือคุณจะเผาข้าวโพดในการสร้างป๊อปคอร์นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งชิ้น หรือว่าหนึ่งถุงนะครับ ถ้าพูดหนึ่งชิ้นนี่มันมันมันจะดูเหมือนกินป๊อปคอร์นชิ้นเดียวนะครับ เอาไปว่าได้ป๊อปคอร์นหนึ่งถุงนะครับ หรือว่าคุณจะเผาไอ้ป๊อปคอร์นบล็อกนี้ก็ได้ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะทำไมมัน เดี๋ยวสงสัยเราต้องลองให้ดูแล้วครับว่ามันจะเป็นยังไง crafting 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 table อ่าผมพิมพ์ table นะครับ แต่เหมือนถ้าจำไม่ผิดว่ามันจะได้ทั้งคู่นะ เดี๋ยว game mode ศูนย์นะครับ วางโต๊ะ craft ไป แล้วก็วางไป นี่ อ่ะ เนี่ยได้เหมือนกันนะครับ ที่จริงเอาไปแปลว่าอันเนี้ยสามารถสร้างได้ทั้งคู่เลยนะครับ คุณจะเอาไปเผาหรือว่าคุณจะไอ้นี่ก็ได้ แต่เป็นผม ผมวางโต๊ะ craft ดีกว่า ถูกกว่าด้วยนะฮะ โอเค มา ในเมื่อเรามีป๊อปคอร์นแล้ว คือคนบางคนที่ก็ไม่ชอบกินรสแบบแปลกๆนะครับ ไอแบบเปล่าๆแบบรส original ครับโหจืดชืดนะครับ ก็เลยมีป๊อปคอร์น with butter กับไอ salted popcorn นะครับ ป๊อปคอร์น with butter พูดภาษาบ้านๆก็ป๊อปคอร์นใส่เนยนั่นแหละนะ วิธีการ craft ก็เอาป๊อปคอร์นกับเนยมาวางข้างๆกัน เพื่อจะได้ป๊อปคอร์น with butter นะครับ ต่อไปก็ salted popcorn นะครับ ก็จะใช้เกลือกับป๊อปคอร์นในการสร้าง salted popcorn นะครับ ถามว่า สาม อันเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ เรื่องของการให้ค่าของพลังงานนะครับ คือการไอ้สามอันเนี้ยไม่มี buff เสริมใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือกินยังไงก็เพิ่มแค่ hunger นะครับ อันเนี้ยจะเพิ่มแค่ สาม อันนี้ถ้าจะไม่ผิดเป็น สี่ ครึ่ง และอันนี้คือ ห้า กับอีกครึ่งด้วยนะครับ ถ้าไม่เข้าใจหรือยังไงมาเรามาดูพิสูจน์กันครับ อันนี้คือเครื่องที่ผมสร้างขึ้นมาใช้คำสั่งลด hunger ของตัวเองโดยเฉพาะเลยนะครับ มาอันนี้มันก็จะลดไปนิดนึง อ่ะ ประมาณ สาม เดี๋ยวผมขอลดอีกนิดนึง ขอลดนิดนึง ปึ๊บปึ๊บขอลดอีกนิดนึงฮะ มาประมาณนี้นะฮะ อ่า เราลด เราลดเยอะๆเลย มา เอา เอาให้หมดเลยก็ได้ครับ อันนี้ เอา อ่ะ โอเค หมดแล้ว โอเค ต่อไปเราจะกิน salted popcorn ก่อนนะครับ โอ้เลือดลด ปึ้ง เรียบร้อยฮะ นี่ประมาณนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง นั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้ กินอันแรกครับ ปึ๊บ อันนี้ประมาณ สาม ครึ่งนั่นเองนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็น สี่ ครึ่ง นะครับสำหรับการไอตัวของ regenerate ของตัว hunger bar อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองพิสูจน์กันครับเผื่อไอ้นี่เอาชิบหายเอา <laughs> อย่าอย่าเพิ่งหมดตอนนี้ดิ โอเคฮะ มาค่อยๆลดปวดๆเลยตอนนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โอโอโอ hunger hunger หมดแล้ว <laughs> โอเค หมดก็หมดครับ มาแล้วก็กินเข้าไปปึ้งนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าประมาณ สี่ แล้วก็อีกเสี้ยวคือครึ่งประมาณครึ่งหนึ่งนั่นเองประมาณจุดเจ็ดห้าหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าก็จะไว้ว่าแค่ครึ่งเดียวก็พอแล้วกันนะครับ ไม่งั้นมันจะจำยากนะ มาก็มีเพียงเท่านี้เองนะครับสำหรับ mod นี้นะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กระทืบปุ่มไลค์แรงๆเลยครับ อย่าลืมกด subscribe ครับ ปุ่มแดงเป็นเพื่อนของเรานะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับ ว่าอยากเห็น mod อะไรต่อไปแล้วคิดยังไงกับ mod นี้นะครับ หรือว่าจะบ่นไอ้เรื่องของไอ้ตัว biome นี้ก็ได้นะครับ คือไอ้ biome ป๊อปคอร์นมันมองยากอะ <laughs> นะครับ มายังไงก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมขออำลาเพียงเท่านี้และพรุ่งนี้เจอกันใหม่ตอนเก้าโมงเช้านะครับ บ๊ายบายครับอีอี